มับเข้าให้ครับมาครับวันนี้
ครับผม
ถือหน่อย
อ่าฮะ
ครับก็เป็นเรื่องราวของชั่วคราวอีกเช่นเคยนะฮะก็วันนี้ก็อยู่กันนะฮะใน สัดส่วนที่ดีที่ลงตัวนะครับวันนี้ นะครับ ก็วันนี้มี 4 คนหลัก 1 DLC เสริมนะฮะ
DLC สัตว์ต้นเกมเลย
ก็วันนี้ฮะก็อยู่กับผมนะฮะการผู้ดำเนินรายการคนดีคนเดิมนะครับแล้วก็หลังกล้องเป็น
เป็น ผมนะฮะ นาย
โอเคครับหมดแล้วฮะเวลา
นะครับฟูฟี่ครับ
โอเคครับ
ครับผม
หญิงค่ะ
หญิงค่ะ
ขาตั้งกล้องครับ เอา
หันด้วยแล้วก็ DLC ตัวเสริมของเรานะก็คือกิฟครับ
กิฟค่ะ
นะครับวันนี้ฮะก็เป็นการเฮ้ย
แบบขาตั้งกล้อง
วันนี้ฮะก็จะเป็นการไป ชิวๆของชั่วคราวเป็น แนวคาเฟ่ หรือเปล่าหญิง
ถามกูให้กูเลยรู้
นะมัน
ใช่ช่วยชิวๆชิวๆ
ใช่ชิวๆฮะมันก็จะมีในนั้นก็จะมีอะไรหลายอย่างฮะถ้าดูจาก thumbnail ก็รู้แล้วว่าเราจะไปที่ไหนกันนะเดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่านะทุกคนไปดูกันว่าที่นั่นจะมีอะไรบ้าง นะครับ
สวัสดีครับแล้วนี่เราอยู่ในสวนลุงมงนะฮะ ที่เราอยู่กัน3คน แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเราอีก1คนนะครับคุณกิฟต์นะครับผม
เด็กใหม่
ครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนนี่น่าจะเป็นห้องนอนไม่น่าใช่คาราโอเกะน่าจะเป็นห้องพัก
เฮ้ยมีโฮมสเตย์ด้วย
ใช่เป็นโฮมสเตย์ฮะสวยมากเลย
โฮมสเตย์ โฮมสเตย์
น่าจะคืน
สเตย์เล็ก
ไม่เกิน600ได้ปะน่าจะ600 กว่าบาท
ๆน่าจะนะ
ไม่รู้นะเดาเอา
และนี่เราก็อยู่ทำกลางสวนแล้วก็เมื่อกี้มีห้องคาราโอเกะถ่ายไม่ทันนะครับค่อยย้อนกลับ ก็
กัน
คืออะไรเนี่ย
พิธีกรกิฟต์
เปล่าหรอ
วันนี้ครับผมเปิดตัวเด็กใหม่มอมแมมนะครับผมชื่อกิฟต์นะฮะ
อันนั้น
ช่วยอธิบายหน่อยครับว่าที่นี่คือที่ไหนครับผมไป
มึงลากเขามา
ค่ะที่นี่ก็
อธิบาย
<laughs> สวนลุงหมิงนะคะสวนลุงหมิงนะคะ
ส่วนอะไรนะ
ลุงหมง ลุงหมง ลุงหมง
มันเป็นมุกอ่ะ
เล่นมุก
เมื่อกี้มันเป็นมุกไงเออกลัวแบบว่ามันจะ
อ๋อ เล่นมุก
ลุงหนิงเหรอ
ก่อยเกิน
ก็ นี่ก็จะเป็นบ้านอีก site หนึ่งคืออะไร
Run.
คืออะไร คืออะไร
อุ้ยอันนี้บ้านอีกไซส์หนึ่งนะ
อันนี้ใช่อันนี้เป็นอีก site หนึ่ง
น่าจะพันนะ
โฮมสเตย์อีก site หนึ่ง
น่าจะราคาพันกว่า
อันนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณ2 ถึง 3 คนขึ้นไป มึงถ่ายอะไร <laughs> นู่นให้ถ่ายโฮมสเตย์ ใช่ใช่
ใช่ใช่เป็นโฮมสเตย์
ในคาเฟ่โฮมสเตย์หรอ
มี
สุดภายในจะเป็นอะไรหรือ
อยากแล้ว
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางขับ ATV
แล้วเราไม่ขับมา
เดี๋ยวดิ นะครับเหมือนตรงนี้ฮะก็จะเป็นทางขับ ATV ยาวไปสุดถึงนู่นเลยฮะตรงนี้ก็จะเป็นพวก
อ่ะ แล้วมึงให้คนหลังกล้องถือไมค์
มันเป็นเหมือนฟีลแบบว่าไร่ป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือยังไงไล่ป่า
แล้วก็ มันก็จะ
คือ
Run.
มันจะยังไง
ยาวไปถึง
เอาว่าไปว่าไป
แล้วก็ตรงสองฝั่งนี้จะเป็นน้ำ
อ่ะ ว่าไป
แต่ละทาง ATV มันก็จะมีพวกป่าไม้อยู่ตลอดเวลาตรงนี้ก็จะเป็นพวกฝรั่ง
โอเค สวยสวยแบบ อ่า โอเคฝรั่ง
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก
แล้วคนไทยอยู่ไหน
ไปแต่ก็ไปด้วยกันต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวก นี่เป็นพวกอะไรฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
แล้วพี่ก็เจ็บไหม
ดูฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งโน้นนะ
ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นพวกสวนครัว
ไม่ฝั่งมุกเลย
สวนอะไรสักอย่างนะทุกคนตรงนี้ก็จะมีพวกใบเตย
อาสยามนะครับ
สวนครัวอะไรต่างๆมากมายทุกคน นะครับก็ประมาณนี้
อันนี้จะเป็นดอกเข็มเล็กๆ
ใช่ไป กลับ
เพื่ออะไรอ่ะมีให้เดินไหมนะ
ประมาณนี้ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นพวกกิจกรรมอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราถ่ายมาให้ดูอีกทีนึง
อันนี้ก็คือจะเป็นโซน artist house นะผมสำหรับคนที่แบบว่าอยากมาระบายสี
Artist
หรือว่าวาดภาพวาดรูปประมาณนี้ เอาละผมคือ เท่าที่วางแผนไว้เดี๋ยววันนี้จะมีกันลุยคนเดียวเพราะว่ากันน่าจะพร้อมสุดแต่ว่าพวกผมอ่ะจะไปลุยยิงธนู
ถ้าไม่ติดว่าไม่มีเสื้อผ้านะ นั่นแหละ
วันเนี้ยไอ้ฮาร์ดด้วยผมแน่
แลมเบอรีนนี่ไง
ผมจะให้มันไปเป็นเป้าอ่ะแล้วยิงมันอ่ะ
ฮาร์ดได้ยิงธนูใช่ไหมครับ
ครับผมยิงธนูครับ
ฮาร์ดจะเป็นไอ้นั่นปะอายปะ
ฮะ
It can't be undone.
ป๊อปอายแทนได้ไหม ครับผม
อย่าสั่นนะจะสั่น10 ปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โห แขนกูเพิ่งไอ้นี่มาด้วย จะรอดไหม มันลื่นว่ะ
กีฬาหมายเลขหนึ่ง
ครับผมเตรียมตัว
เอาสีอะไรเอาสีอะไร
รอบที่หนึ่ง
เอาสีอะไรก่อนบอกก่อน
เฮ้ย
เอาสีอะไรถาม
คือ ไม่รู้เหมือนกัน
โซว่า อุ้ย
แดงว่ะ
อะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
ห้าเหรอไม่รู้อ่ะ
แดงได้แปดได้แปดถือแปดแปดแล้วฮะ
แปดแปดแล้วฮะแปดแล้ว
ไม่โดนเลยว่ะ
สอง
สอง
สิบสิบ
สิบสิบแล้ว
สิบแล้ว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 
อีก 20
ดาวอ่ะ
ไม่โดน
คนละเหลืองด้วย
<laughs> เหลืองไม้เลยอ่ะ ผม
ได้ลูกดอก3ดอกนะคะ คะแนนรวม 40 คะแนนถึงจะได้ของรางวัลนะคะ ถ้าปาโดนขอบยางสีดำรอบนอกเราไม่นับค่ะนับแค่บริเวณด้านใน
เออ
ถ้าโดนตรงกลาง1ดอกได้ของรางวัลเลย ของเราจะเป็นบวกอย่างเดียวนะคะ ไม่มีคูณค่ะ
ไหนๆก็อายแล้ว
ดีฮะ
เดี๋ยว มันจะมีการปา
มันไกลอยู่นะ
สเกลงานวัด คือแม่กับโมว่าตอนไปเล่นงานวัดก็มันจะมีท่าปลาหลายรูปแบบแต่วันนี้เอาแค่ปกติก็พอเนาะ
อ๋อแล้วผมคุณฮาร์ดจังหวะนี้ในทำการเล็ง ผมบอกเลยว่าคุณฮาร์ดหลับตาข้างเดียวแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่อ่ะพี่
อะไรอะเขียวอะเขียวนั่นอะ
หนึ่งแต้ม
ยังถือว่าได้ยังถือว่าได้
ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ
ยังถือว่าได้
เฮ้ย กูเริ่มไม่อยากเล่นแล้ว
ไป
ไม่โดน
เฉียดโด
เฮ้ย
โอ้ย
เฉียดไปเยอะ
นิดเดียวนิดเดียว
เฉียดไปเยอะ
นิดเดียวเองนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เฉียดไปเยอะเลย
เอง
นิดเดียวเอง
ขอใหม่ได้ไหมพี่รำคาญผมรำคาญเพื่อนผมมากเลยนะ ไอ้เหี้ยแม่งแซวไม่หยุด
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่อยากปาพวกมึงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย หนึ่งเหรอ
หนึ่งเหมือนเดิมเลย
ได้สองอ่ะ
แปดอุ้ยแปด
เอาที่แปดเหรอ
18
อ๋อ 19
19จาก 40อ่ะฮะ
เวลี่กูดเหมือนสอบตอนม.ปลายเลยว่ะ
เฮ้ยฮาร์ด
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ปืนอ่ะ
เฮ้ย
จะได้ลูกกระสุน7นัดนะคะต้องยิงตุ๊กตาให้ครบ 7 ตัวถึงจะได้ของรางวั
กู ดูตรงแล้ว กูเล่นจบไอ้เหี้ยฟงไม่ซื้อหรอก
อันนี้เคยยิงมาหรือเปล่า
เคยครับ
เอาแล้วไงเคยยิงมาเลยด้วย
จริง
จำตอนนั้นที่เราไปงานวัดได้ปะ
เหี้ย
ได้ตุ๊กตากลับมา
14 ปีที่มอร็อกโก
ปารีสสนุกเกอร์
ดูจับเลยจับดูแล้ว
กูไม่อยากเล่นแล้วกูไม่อยากเล่นแล้ว
14 ปีที่มอร็อกโก
กูไม่อยากเล่นแล้วไอ้สัตว์
14 ปีนะ
มอร็อกโกนี่ยิงอะไรบ้าง
ฮะ
ยิงอะไรบ้างมอร็อกโก
ถอนยายเขาครับ
จัดได้
เป็นละตัวเป็นละตัว ถอดแว่นด้วยทุกคนถอดแว่นด้วย เดี๋ยวดิ
อุ้ย
14 ปีที่มอร็อกโก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไม่โดน
อันนี้วัดระยะอยู่ใช่ไหมล่ะ
เกือบโดน
มองไม่เห็น
เมื่อกี้เกือบโดนอยู่นะไอตัวสีน้ำตาล โอ้ขนาดผมใส่แว่นผมยังมองไม่เห็นนะ
มันไกลจริงนะเนี่ยอันเนี้ย
โค้ชเหรอ โค้ชยังตาสั้นกว่าคนนี้ยิงไม่โดนแน่ๆ
ไกลกว่างานวัดอีกอะ
ปลาเป้ายังมองไม่เห็นเลย
ไม่โดน
โดนแต่ว่ามันไม่ล้ม
ไอสัตว์
กลางพุงเลย
กูไปเอาไอ้อ้วนแดงเนี่ย
พุงตัวนั้นเลย
ไปเอาไอ้แดงเนี่ย
ตัวไหน
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
กูเล่นแม่งอย่างนี้เลยได้ไหม
เจ็ดโดไอ้กันไม่ดับเหรอ ดับปะ
ไม่โดน14 ปีที่มอร็อกโก
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ลองดู ไอตัวนู้นนะครับตัวชั้นที่สองขวาสุดมันจะออก
ไอตัวฟ้า
เขียวๆอ่ะ
ฟ้าหรือเขียว
ข้างเลยเขียว ฟ้า
14 ปีที่มอร็อกโก
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มือสั่นมืออย่าสั่น
ทำไมไม่กระดิ่ง
อุ้ยโดนเมื่อกี้โดนแต่ไม่ลง โดนแต่ไม่ลงเอาไม่อยู่อ่ะ
มันตก
ปุ๊กติดยังไม่แน่น
อุ้ยโดนอยู่นะ
พอแล้ว
ทำไมมันไม่
อุ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยหนึ่งลูก
ปีที่พี่อยู่รัสเซียไอ้น้อง
ไม่ได้แดกผมหรอก
เอาผิดเปลี่ยนประเทศละ
ไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรนะ
ภูฏานกูไม่ได้ครึ่งเลยเอ้ยโมร็อกโกกูไม่ได้ครึ่งเลย
แสดงว่าอยากยิงปืนต้องมารัสเซียนะฮะ
ต่อไปปากีสถานดู
ปากีไม่ได้นะ
มีทั้งหมด4 ตา
เลี้ยวก่อนเลี้ยวกลับรัสเซียก่อน
มีซูมไหมพี่
อุ้ย
อันนี้ประเทศอะไร
ฮะโปรตุเกส
โปรตุเกสเขารับสงบนะ
ตกลงประเทศแย่
ของกลับรัสเซีย
โอ้ย
คุณดู
มึงอย่าหันมาทางหน้าหญิงดิ
ผมกลับรัสเซียคุณดู คุณอย่าเพิ่งยิงคุณรอผมก่อนเดี๋ยวผมกลับรัสเซีย
นั่นน่ะรัสเซียโอ้
10 ปีที่แล้วที่อยู่โปรตุเกส
เอาวนกลับโปรตุเกส
เอาคุณอยู่ประเทศไหนเนี่ย
ยังไม่ไป
พอดีว่ารถติดเลยวนกลับมาโปรตุเกสก่อน
อ๋อ
กูแก้แล้วเพื่อนกูแก้แล้ว
อุ้ยโดนนะแต่เอาไม่อยู่อ่ะ
คุณรู้จักสตีฟฟุกฟิกไหม
สตีฟฟุกฟิกทำอะไรไอโฟนอ่ะ
ในแม่ค้าบอก
ก่อนอันนี้ประเทศอะไร
รัสเซีย
รัสเซียนะ
ดู
ขออีกลูกขออีกลูก
ขอแบบ
เรียบร้อยนะคะบาโรแรงแพทนะฮะ
เขาเขียนหนังสือข้างซ้าย มาข้างขวาเห็นนะใช่ป่าวะ
อันนี้ประเทศอะไรก่อน
เอาที่ถนัดเหรอเพื่อน
รัสเซีย
รัสเซียเย้
แต่ธงเอาอเมริกานะ
เหลืองผิดเบอร์
เหลืองไหนเนี่ย
เอาใหม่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 
สีมันคล้ายกันแหละสีมันคล้ายกัน
เอาจริงตอนปลาเนี่ยปลาอย่างยาก
ยากดิเข้าใจกูแล้วดิเข้าใจกูแล้วดิ
ทำแบบนี้
เย็นโด
สีดำอ่ะได้แหละ
ได้ไหมครับ
อ๋อ
ดีกว่าเหลืองมานิด
มึงหย่อนไปมึงหย่อนไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ท่าเดิมท่าเดิมแต่เอาตรงกลาง
เออ
กลับรัสเซียเว้ย
เ
ฮ้ยได้ไหมครับ
5 แต้ม
พี่ได้5 แต้มน้อง จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วดิ จบแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารายงาน ผู้เล่นคนที่4นะฮะทำการเหมาเครื่องเล่นมาจะทำการเล่นทั้งหมดให้ดูนะฮะ 7 ลูก7 ลูกเพื่อน ลูกที่หนึ่งมาแล้ว ที่เดิมเลยนี่ ที่เดิมเลยนี่ อุ้ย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 สะพึงสะพึงเอามาโกรธแล้วเพื่อนกูโกรธแล้วเพื่อนกูโกรธแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นะกิฟลอยมาใช่ไหม
อะไรครับ
อะไรนี่ ไปต่อฮะออกก่อนเลย ออกก่อนเลย
เราออกด้วย มาแล้วครับที่ลูกแรกจะได้เท่าไหร่
เย็นโดไม่มองด้วย
ขาวจั่ว
เช็คระยะเช็คระยะเรียกว่าเช็คระยะ
ตัวว่า อันตีดิอันตี อุ้ยแปดแปดแปด ได้แปดได้แปด กลางแล้ว
เท่าไหร่พี่ทั้งหมด
13โอเคเกมนี้ได้13นะฮะ มาแล้วครับผู้เล่นหมายเลข4กำลังจะทำการปาลูกดอกในเกมที่3นะครับ อุ้ย2วะ อุ้ย19
ไม่ได้นี่40อ่ะ
มึงปาตรงกลาง
ลูกดอกปลา
เข้าเท่าไหร่
อะไร29
เช็คระยะ กูรู้แล้วกูรู้มุมแล้ว
หน่วยมุม
ต้องเบ้ซ้ายหน่อย ต้องเบ้ซ้ายหน่อย
จุดเดิมเลยเพื่อน
ไม่มันวัดระยะลมมันมา
ต้องไปเรียน
ประเทศไหนอันนี้ประเทศไหน
ลมมันมาเมื่อกี้เนี้ย
อันนี้มีประเทศไหม
ต้องไปเรียนประเทศไหน
อันนี้มีประเทศป่ะ
มี
เรียนประเทศไหน
เดี๋ยวค่อยบอกตอนท้ายดีกว่า ลมแรงว่ะ ลมแรงจัดเลยอะไม่น่าโดนนะตรงนี้
ที่เดิมเลยเฉียงนิดนึง
กำตัวเลย
เชี่ยลมแม่งแรงพอดีเลยดูดิดูควันดิน่ะดูโอ้
แต่มันดูตุ๊กตาแล้วไม่กระพือเลย
ได้แน่ลูกนะ
โอเค ได้ยิงนะฮะผม
เยี่ยมแรง หายไป
มันต้องเจ็บนะ เอาแล้ว
ซื้อแทนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอกด้วยมือเดียวด้วยมือเดียวด้วยอุ้ยมือเดียวโดนด้วย
Three, two, one, go!
เหนื่อย นี่กูพูดอะไร ไป
ไปดู
ปากน้ำดีกว่า
พายเรือคายักเนี่ยเหรอ
เตรียมพร้อมนะครับจังหวะนี้นักกีฬาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาซ้อมนะครับซ้อม อ้าว โอ๊ย พบกับรายการโหดมันฮาซีซั่นที่ 24 นะครับผม ผู้เล่น ใกล้แล้วครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วนะฮะครึ่งทางแล้ว อุ้ยมันห่างกันเหรออันนั้นห่างกัน เออเออ
โคตรผิวอ่ะโคตรผิวอ่ะ
เฮ้ยผิวจัดอะเป็นปลาไหลอะบอกเลยปลาไหลอะปลาไหลมอลเล่อะกูบอกเลยอะ สัมภาษณ์ความ
ครับความรู้สึกครับ แต่ที่เล่นสองอย่างมา
จัด ขอบคุณครับ สนุกว่า สนุกว่าเล่นรอบเดียวก็เหนื่อยเลย เดี๋ยวเราไปต่อตรงนี้นะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ กับคลิปสั้นๆมาคาเฟ่ชิลๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะ กดแชร์ด้วย
ตอนนี้พวกเรากี่ sub แล้ว ตอนนี้พวกเรากี่ sub แล้ว
10,000แล้ว
ถูก ไปดูช่องใครมาก่อนแล้วเนี่ย
ครับ
ให้ไกลไปเถอะ
ครับจบละ
ตรงนี้
จบละเอามือเอา
จบได้
อะไรมึงก็กระโดดลงน้ำกูอยากได้ทุกสุดท้ายเป็นมึงกระโดดลงน้ำ
ครับผมก็วันนี้คำคมปิดท้ายวันนี้นะครับ ม้าที่ว่าไวยังต้องแพ้ลาครับผม
เพราะอะไรหรอ
เพราะว่า
สวนลุงหมงใช่ไหมจังหวัดนนทบุรีสามารถมาตามกันได้ ก็มีที่จอดรถมากมายนะฮะสามารถมาตามกันได้ครับ ก็จบแค่นี้
เมื่อกี้ฟังทันว่าเมื่อกี้อะไรหลายใจทันว่า
ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
มอมแมมแค่ไหนก็เปลี่ยนเท่เดินกันเป็นแก๊งอย่างนี้ไม่มีเกเรใครจะมองยังไงก็ไม่สนที่เขาเอาเพราะเราเป็นตัวเองจะยังไงก็เด่นเรา